สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบหกจุดสี่ Beta หนึ่ง ให้อัปเดตกันไปกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอนนี้ Apple ปล่อย Beta สอง ออกมาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดสี่ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดสี่ Beta สอง มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ เพื่อนๆ ที่สนใจติดตั้ง iOS สิบหกจุดสี่ เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดสี่ Beta หนึ่ง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะชวนให้อัปเดตต่อมากน้อยแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดสี่ Beta สอง บน iPhone สิบสี่ Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงเล็กน้อยทั้งคู่ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมยังไม่มีอะไรน่าห่วง จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีเซอร์ไพรส์ต่อเหมือนเบต้าแรกหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสี่ Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสี่ Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดสี่ Beta สอง กลับไปใช้แบตเตอรี่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง และ iOS สิบหกจุดสาม ในขณะที่ Beta หนึ่ง เซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะแบตเตอรี่ไม่ลดเลยครับ เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่นี่ก็ยังเป็น Beta กว่าตัวเต็มจะออกก็อีกนานเลยครับ ยังมีให้ลุ้นกันอีกหลายเวอร์ชัน การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสี่ Beta สอง ความเร็วยังไม่มีอะไรน่าห่วง แม้แบตเตอรี่จะใช้เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังประหยัดดีครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น Beta หนึ่ง ไปแล้ว อัปเดตกันต่อได้นะครับ หรือจะรอดูผลการทดสอบ Beta สาม อีกทีก็ยังทัน มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ